Say hi นะครับทุกคนวันนี้เราก็มาพบกับเกม LENS Island EP ที่ 3 กันนะครับ ก็สำหรับ EP ที่แล้วนะครับ ที่เราได้ทำการสร้างบ้านแล้วก็ทำฟาร์มไปนะครับ เพื่อหาแหล่งอาหาร แล้วสำหรับ EP นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไอตัวเหมืองอะครับ เป็นตัว dungeon ให้เข้าไปลึกๆเลย แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาซื้อดาบกันก่อน นี่เป็นดาบคาตานะแหละ ทั้งหมด100ทองนะทุกคน ซึ่งตอนนี้เราก็มีทั้งหมด105ทองแล้วซื้อเลย อ้าวอ๋อ ไม่400ทอง โอ้โห เราก็นึกว่า100ทอง ว่าแล้วมันเป็นถูกจัง อันนี้เราต้องใช้ Dark Essence ซึ่ง Dark Essence นะครับ จะ drop มาจากเจ้าพวกตัวที่เราไปตีข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะขายของกันก่อน ขาย pumpkin เลย pumpkin มันแพงอ่ะ ขายเพื่อให้เราเอาตังค์มาซื้อเจ้าตัวนี้ได้นะทุกคน ก็คือ400บาท เราจะขาดตังค์ทั้งหมด360บาทเนี่ย ซึ่งเยอะมากๆเลยนะทุกคน เราจะดูเจ้าตัวนี้ก่อนว่าเราสามารถขับได้หรือเปล่านะ อันนี้80บาทนะ เป็น War Axe ตีช้าแต่ว่า damage แรงมากเลย damage 2จุด ซึ่งถ้าเทียบกับตัวนี้เป็น damage 1จุดนะทุกคน นี่2จุดแต่ลบความเร็วโจมตี ก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นทุกคน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมันเป็นคาถาเวทนะทุกคน ตัวนี้ก็น่าใช้นะ เพราะว่า เดี๋ยวจะหาตังค์มาซื้อเจ้าตัวคาตานะนี้ก่อนดีกว่า โอเค ราคา400บาท แล้วขาดอีก300กว่าบาทนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มตังค์กันเลยดีกว่า ไปเลย โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็เก็บตังค์ครบไปที่เรียบร้อยเกินด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาซื้ออาวุธดาบคาตานะกันนะครับทุกคน เย้ เราได้ดาบคาตานะแล้ว แล้วก็ที่เราจะซื้ออีกอย่างครับ จะเป็นเหมือนคาถาเวทอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาลองดูว่ามันทำอะไรได้ โอเค เราซื้อเลย มันจะไม่เหมือนคาถาเวทสักเท่าไหร่นะ ของพวกนี้เราก็สามารถซื้อได้ เดี๋ยวจะซื้อไปเลย แล้วก็เอามาลองใช้ให้ท่านผู้ชมดูนะ อันนี้80บาท เหมือนเราจะไม่ค่อยมีตังค์นะตอนนี้ เราจะขายของอย่างอื่นก่อน อันนี้ขายไปเลย มากที่สุดอะเรามีเท่าไหร่ก็ขายเท่านั้น เพราะเรามันน่าจะไม่ต้องใช้แล้วนะ เอากดผิดอีก โอ้โห เริ่มใหม่เลย อ๋อ ไม่เริ่มใหม่นี่ ขายอีก30บาท โอเค เราตอนนี้ได้ขวานไปเรียบร้อยนะ เหลือชิ้นนี้อย่างหนึ่งที่ต้องการตังค์ประมาณ15บาท เดี๋ยวจะขายเป็นหินไปนะ หินเราเยอะมากในบ้านอะเราก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเลยตอนนี้ แล้วก็ไม้ ให้ครบ15บาท โอเค ตอนนี้เราครบ15บาทแล้วนะ เราซื้อมาเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปห้องแต่งตัวที่บ้านเราแล้วก็เราจะเอา ของมาใช้ให้คุณผู้ชมดูกันนะครับว่า แต่ละอย่างเนี่ยมันดีหรือเปล่าหรือไม่ดีอะไรเงี้ย ลองดูกันนะ อย่างแรกนะจะเป็นขวานซึ่ง ขวานเหรอ ขวานกับ pickaxe กับขวานนี่มันอันเก่าปะแต่มีอันนี้อันใหม่นะ ความเร็วโจมตีบวกเดี๋ยวเราจะเอาลองมาดูใช้เอาลองมาใช้ดูโอเค อันนี้จะเป็นตัว pickaxe ที่เราเพิ่งใช้มาเพิ่งซื้อมานะฮะ ลองฟันดู ความเร็วในการตีเพิ่มขึ้นนะ เราจะลองเอามาเทียบกับ axe อันแรกของเราเอา เทียบกับ axe อันแรกของเรานะ จะลองลงไปข้างล่างดู แล้วไปฟันต้นไม้ดู โอเคอันนี้เป็น axe อันใหม่ที่เราได้มานะเราฟันปั๊บ ถ้าตรง step มัน7แต่ความเร็วโจมตีเพิ่มเยอะมาก ต่อไปตัวนี้6นะทุกคนแต่ว่าความเร็วโจมตีน้อยมากเลยนะถ้ากด ถูกมันได้9ในความคิดของผมนะผมว่าเจ้าตัวขวานใหม่ที่เราทำมาเนี่ยดีกว่าขวานเก่านะเพราะว่า ด้วยความเร็วแล้วก็ damage ที่ไม่ได้ห่างกันมาก ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปลอง หมวดหมู่อะไรดีอ๋อพวกดาบไง โอเคนี่อย่างแรกที่เราได้มาคือเป็นตัวคาตานะนะครับทุกคน เดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อมาแล้วก็นี่ ของใหม่ แล้วก็เป็นขวาน Battle Axe แล้วก็เป็นง้าวนะครับ ก็จะมี2อย่างที่เรายังไม่เคยเห็นเลยก็คือเป็นตัวธนูกับ ตัวชิวนะที่เรายังไม่เคยเห็นแล้วก็ได้ใช้เลย เราจะมาลองดูของทุกอันดูนะอย่างดาบตัวนี้ของเราเราฟัน เอาฟันกับหญ้าดีกว่า damage 6นะทุกคน แล้วก็ลองดูตัวนี้เป็นคาตานะเอางี้เดี๋ยวจะลองใช้ skill ก่อนด้วย เราจำได้ว่ามี dummy อยู่ข้างบนนะทางขวามือเดี๋ยวเราจะขึ้นไปใช้ dummy ของเราดีกว่าเพื่อทดสอบ damage ไปกันเลย โดด บอกเลยโดดจนเสียแล้วตรงเนี้ย โอเคตอนนี้เรามาถึงจุด ที่เราสามารถฟาร์ม dummy ตี dummy ได้แล้วนะ ตรงเนี้ยของมันจะ drop ทุกๆวันเลยนะ drop ใหม่อะทุกๆวันเลยเราสามารถมาตีแล้วเก็บตังค์ได้เก็บพวก sapphire ก็ราคาแพงนะทุกคน เราจะตีไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ damage กับ dummy ดูนะ นี่ damage 6นะทุกคน ถ้าตีเข้าจังหวะมันประมาณ 8 9 โอเค แล้วด้วย skill ปรับ damage 14นะทุกคน โอเคถ้าสมมติตีเข้าจังหวะเป็น damage 16 เพิ่มมา2ต่อไปเราจะลองเป็นตัวดาบคาตานะของเรานะ โอ้ โห damage เยอะกว่าเยอะมากแล้วก็ ความเร็วนี่ไม่ต้องบอกเลยเร็วกว่าเยอะเลยแล้วก็เป็นตัว skill นะทุกคน damage 14ถ้าติด stack คาราตีพร้อมกันมัน damage ประมาณ19ถือว่าเยอะกว่าเจ้าตัวดาบแรกเยอะมากเลยแล้วก็ความดีนี่คือบอกเลยดีกว่าเยอะมาก ก็มันราคา400นะ ต่อไปจะเป็นตัว เหมือน อะไรเนี่ยมันเป็นเหมือนมีสายฟ้าติดอยู่นะทุกคน damage พอกับ ดาบ คูณ2ของดาบเก่าเรานะ แต่ว่าความเร็วโจมตีจะน้อยกว่าแต่ damage เพิ่มขึ้น เรามาลองดู skill แรกกันเลย เป็น skill กระโดดทุบมาเนี่ยปุ้มอู้ มันเป็น skill เหมือนค้อนทอตีแล้วติดสายฟ้านะทุกคนหมุนตัวตีแล้วติดสายฟ้าเอามาอีกทีนึง damage มันทับซ้อนกันซึ่งน่าจะประมาณ2ครั้งก็คือน่าจะประมาณ11นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะน่าจะเป็น5 6ต่อไปจะเป็น skill ที่2นะทุกคนก็คือปั๊ม ตีทั้งหมด2ครั้งแต่ damage ออกมา3ครั้งเป็น9 9แล้วก็5 18แล้วก็บวกอีก5เป็น23นะทุกคนต่อไปเป็นตัว ท่านี้ตัว R ไม่ใช่นี่ตัว E ตัว R อุ้ย เป็นท่าพุ่งเข้าไปแล้วก็โดดทุบนะทุกคนคือถ้าสมมติเรายืนตรงนี้นะเดี๋ยวรอได้เป็น ulti นะตัว R เนี่ย เราจะรอ skill ของเราให้เต็มก่อนแล้วก็ จะกดใช้ดูอยู่ตรงนี้นะทุกคนปับปับปุ้ม damage ประมาณ21ถือว่าเยอะนะเยอะมากเลย แต่ว่า เอาส่วนตัวชอบดาบคาตานะเพราะมันเร็วไงแต่ว่าถ้าเรื่อง damage อ่ะไอเนี้ยจะ มันกว่าแล้วก็ด้วย skill ที่ทำลายล้างของมันเป็นสายฟ้าด้วย ต่อไปเป็นขวานนี้นะเป็นขวานที่เราได้มา damage ประมาณ15ความเร็วโจมตีไม่เท่ากับตัวคาตานะแล้วก็ดาบแรกนะต่อไปจะลอง skill นะทุกคน damage ประมาณ17ถ้าเข้าอะไร ตี stack อะ ตีให้มันต่อเนื่องมันจะน่าจะได้ประมาณ20ต่อไปอย่างสุดท้ายของเราที่เราได้มาคือเป็นตัวเงานะ เงาหรือเขียวเงาแหละ เงาจะข้อดีของเงาคือความกว้างในการโจมตีแล้วก็ ตอนตีนะทุกคนเราจะไม่ขยับตัวนะเหมือนกับของอย่างอื่นอย่างตัวนี้ปะมันจะขยับตัวมาข้างหน้า นี่ก็จะขยับตัวไปข้างหน้าขยับเยอะกว่าด้วยแล้วนี่ อ๋อนี่ก็ไม่ขยับนะ โอเคจะมี2อย่างแล้วนะที่ไม่ขยับตัวตอนตี เรื่อง damage อะ damage น้อยมากเลยทุกคนดูนะแต่ว่ามันแลกมากับความที่ว่ามันไกลไง มันไกลกว่าของตัวอื่นเยอะเลยอะค่าตีตรงนี้ยังถึงเลยแบบทุกคนลองดูตัวนี้ ถึงปะ มันไม่ถึงนะ อันนี้มันจะไกลกว่าไม่มากนะหน่อยเดียวแต่ว่าก็ถือว่าไกลโอเคต่อไปเราจะลองเป็น skill แรกดูนะที่เป็นกด W กด W ปุ๊บ โอเคเป็นตัวหมุนตี damage เป็น AOE วงกว้างรอบตัวนะ แล้วพุ่งนิดหนึ่งด้วย ต่อไป เป็น skill E เราจะลองเช็คดูปับปับปับตีทั้งหมด4ทีแบบนี้ เราจะลองใช้อีกทีหนึ่ง อันนี้ได้เลยนะ damage 10 AOE เราจะลองใช้ตัวนี้นะ1 2 3 3ทีนะ999ทั้งหมด18 damage เอ้ยไม่ใช่18ดิ มันต้องไม่เท่าไหร่อ่ะทุกคนมันต้องเป็น27 damage นะ ก็ อาวุธที่ดีที่สุดในเกมนี้จะเป็น ไม่ไอคาถาเนี่ย ที่ damage สูงมากแล้วก็โจมตีน้อยแล้วก็จะเป็นตัวนี้ดาบคาตานะซึ่งเร็วมากแล้วก็ skill น้อยนะ แต่ถ้าจะเอาเท่อะอันนี้เท่กว่าเพราะว่ามันมี skill สายฟ้านะทุกคนแล้วก็เจ้าตัวนี้ ความเร็วแล้วก็ไม่ต้องใช้ skill อ่ะเน้นตีแต่เนี้ยจะเน้น skill นะทุกคน ก็เลือกใช้กันเอง ตามอัธยาศัยเลยนะแต่ว่าส่วนตัวชอบคาตานะเพราะมันตีเร็วอ่ะมันไม่ต้องกด skill ให้วุ่นวายนะ ตอนนี้ของทั้งหมดเราใช้หมดแล้วเหลือแต่เจ้าตัวนี้นะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เราต้องไปตี มอนให้ครบนะ เจ้าเป็นมอนตัวใหญ่นะถือ drop ตอนนี้เรามี21นะเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มให้ครบ50แล้วก็เดี๋ยวจะเอามา ใช้ให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ ไปกันเลย
2,000 years later.
โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็เก็บไอ้เจ้าตัว essence ครบ50เป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวจะมาซื้อ เป็นเหมือนขวานเหรอ เนี่ยเป็น Battle Axe นะครับแล้วก็จะ craft เลยแล้วจะเอามาทดสอบให้คุณผู้ชมดูกันที่ dummy ดีกว่า เราจะเอาขวานไปทดสอบให้คนดู มันมีทั้งหมดประมาณ3 skill นะเหมือนเจ้าตัวค้อนสายฟ้าเลย เดี๋ยวจะลองดูก่อนว่า damage มันจะหนักเหมือนค้อนสายฟ้าไหมค้อนสายฟ้าได้ประมาณเท่าไหร่11 12แล้วมั้งถ้าทำไม่ผิด บางทีมีตี14บ้างอาจจะคีอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะลองดูนะทุกคน damage 11ตีแบบเหมือนตีธรรมดา6ความเร็วโจมตีพอๆกันนะแต่ว่าของสายฟ้าคือดีกว่ามาก เราจะลองดู skill แรก เหมือนพุ่งเข้าไปตีนะทุกคนพุ่งเข้าไปตี damage 16 skill ที่2เวียง2ครั้ง damage 16 2ครั้ง แล้วก็ skill ที่3หมุนตีเหรอ ใช่หมุนกระโดดตี ลองดูเอาไม่ทิ้งปรับ damage ทั้งหมด18 5โดยรวมแล้วอ่ะโอ้ย โดยรวมแล้วเหมือนจะเป็นเจ้าตัว สายฟ้าเนี่ยดีกว่านะ ใช่ของสายฟ้าดีกว่า คือเจ้าตัวนี้มันยังขาด damage ที่หนักไปหน่อยในการตีธรรมดานะทุกคนแต่ว่าถ้าเป็น skill อ่ะ มันแรงนะ ก็คือถ้าจะเล่นต้องเล่น skill เอาอ่ะ แต่ว่าถ้าเป็น แล้ว damage ก็เป็นไม่ใช่เป็น damage หมู่ถ้าใช้อันนี้เราจะใช้เป็นตัวขวานน่าจะดีกว่า ตัวขวานดีกว่าเยอะเลย แล้วก็ เดี๋ยวตอนนี้เราเก็บอุปกรณ์ครบแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการไปลงดันให้ผู้ชมดูลงให้สุดไปเลยว่ามันไปถึงไหน เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้ dungeon ที่เขาทำมาให้เนี่ยมันสุดแค่ตรงไหนนะเดี๋ยวจะลองวิ่งไปดู ไปกันเลย โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราจะวิ่งไปที่จำที่เราเจอแมงมุมยัวเยียยัวเยียได้ปะ เดี๋ยวจะวิ่งไปที่จุดนั้นกันโอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงจุดเป็นเหมือนแมลงยัวเยียยัวเยียแล้วนะ ลองลงไปดูไหมอะ แมว อ๋อตรงนี้ทุกคนเหมือนจะเป็นแท่นกระโดดนะเดี๋ยวจะต้องกระโดดตามแท่นไปแล้วก็ไปฝั่งตรงข้ามก็คือถ้าเราตกไปเราจะโดนพวกแมลงเนี่ยกัดเอา กระโดดไปเลย อุ้ยอุ้ย ทุกคนมันจะมีธนูยิงด้วยนะ ทุกขั้นกระโดดเลยถ้ากระโดดไปปุ๊บมันจะยิงธนูใส่เรา ดีบอกเลยปลากลัวโหด เราลองวิ่งไปทางซ้ายก่อนนะว่าทางซ้ายจะมีอะไรหรือเปล่า มันจะเป็นเอ้ย ตรงนี้คุ้นๆนะตรงนี้จะเป็นทางสะพานที่เราขึ้นมาแล้วก็สามารถกระโดดลงมาตรงนี้ได้ แล้วก็ข้างบนนี้มันจะมีซากปรักผักพังอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยไปสำรวจ ทางขวา เหมือนจะไปต่อได้นะ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปสำรวจบนซากปรักผักพังก่อนดีกว่า อุ้ย มันเยอะมันเยอะ โอเคเดี๋ยวจะสู้มันกัน โดดกลับ แล้วก็เปลี่ยนดาบ จัดการมันให้หมด บอกเลยตอนนี้ของเราฟูมาก เกาะเราก็มีป่ะถ้าเรากินอาหารเกิน limit มันจะกลายเป็น overheal นะซึ่งมันจะกลายเป็นเกาะของเราก็คือสรุปแล้ว ตัวเนี้ยตัวละครเนี้ยมันจะมีเลือดทั้งหมด200นะทุกคน เก็บก่อน เก็บของเก็บของ ก็ตอนนี้ที่เลือกมาก็จะเป็นเห็นป่ะดาบคาตานะ1อันเอาไว้ตีแบบปกติแล้วก็จะเป็นตัว ค้อนสายฟ้านะซึ่งเอามาไว้ตีหมู่ก็ค้อนสายฟ้าเนี่ยมันตีหมู่ดีมากเลย เนี่ยดูดิตั้มเนี่ยแล้วก็กด E ใส่แล้วก็ กระโดดสับอะไรเงี้ยแต่เมื่อกี้ไม่โดน <laughs> ว้าวไปหน่อย โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนี้นะ แล้วก็จัดการพวกมันหมดอุ้ยเยอะว่ะ กระโดดซาบเนี่ยบอกแล้วโคตรดีเลย มันตีหมู่โกงมากเลยตัวเนี้ย แล้วก็ จัดการ ตัวเดียวนะโอเคตอนนี้เราก็ตีหมดแล้ว เลือดเยอะลดเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าไอตัวอาหารเนี่ยเราสามารถเอามาได้10 ต่อ 1ช่องนะสมมติเราใส่ช่องอาหารมาอันอย่างเงี้ยเราเปลี่ยนเป็นอาหารมาเงี้ยเราก็จะได้อีก10 อันแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าใส่อาหารซ้ำกันได้หรือเปล่า อ๋อแต่เบอร์รี่มันได้เกิน10 อันใช่ไหมแต่ไอเจ้าตัวฟักทองเนี่ยมันได้แค่10 อันแต่ว่ามันเพิ่มเลือดประมาณ25เบอร์รี่มันเพิ่มเอ้ย เบอร์รี่มันเพิ่มเลือดแค่10เนี่ย10หรือ5 10ดิ เหมือนเราจะเจอกล่องนะเราลองดูก่อนว่าทางตันไหม โอเคตรงนี้เราเหมือนจะไม่สามารถไปต่อได้เลยนะเดี๋ยวจะฟาร์มกล่องดูว่าไอ้กล่องเนี่ยได้อะไร คือกล่องสีฟ้ามันได้ light stone เอ้ย light stone อยู่แล้วใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเป็นกล่องสีทองเนี่ยอยากรู้ว่ามันได้อะไรกันนะ เราจะฟาร์มกล่องสีฟ้าก่อนนะ ของดีต้องเอาไว้สุดท้ายใช่ไหมทุกคน ฟาร์มก่อน ไอ้กล่องสีฟ้าเนี่ยเท่าที่เห็นนะต่ำสุดที่ได้อ่ะ2 อันนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะได้ 3-4 อันอะไรเงี้ย โอเคเรามาลองดูกล่องสีทองกันว่าจะได้อะไร นี่ขนาด demo มันยังแบบมีอะไรให้เราเล่นเยอะมากเลยนะ โอเคกล่องสีส้มจะได้เป็นตัวตัง light stone แล้วก็เป็นเหมือนพวก sapphire อีกนิดหน่อย ก็จริงๆมันก็เหมือนกล่องสีฟ้าอัปเดตนะ โอเคเมื่อกี้ที่เราวิ่งมาตรงนี้นะทางขวาไม่ใช่ตรงนี้เนี่ย ทางขวาเหมือนมันจะไปต่อได้นะ มันเป็นทางลาดยาวลงไปอ่ะเดี๋ยวเราจะลองวิ่งไปดูว่าทางขวาเนี่ย ไปแล้วมีอะไร ไปเลยวิ่งวิ่งวิ่งทำเอาก่อน เราจะลองดูว่าข้างขวาเนี่ยไปแล้วมีอะไร เฮ้ยอ๋อ พอรับ เคเบิลโอ้โห เป็นเหมือน ถ้ำมืดๆอ่ะเหมือนคือ เหมือนเราโดนสกัดกั้นการมองเห็นอ่ะ ทำให้มันมืดมากเลย งั้นถ้ำนี้เดี๋ยวเราเอาไว้ part หน้าดีกว่าเราค่อยวิ่งมาสำรวจ เดี๋ยวจะวิ่งกลับบ้านกันก่อนแล้วก็ เดี๋ยวปิดคลิปที่บ้านนะไปเลย โอเคตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน ก็ สำหรับ part นี้นะครับ ก็ขอปิดไปเพียงเท่านี้ดีกว่า แล้วก็เดี๋ยว part หน้าเราจะไป ลุยไออะไรนะ Corrupt Cave อะไรนั่นอะที่มันเหมือนโดนปิดตา โอเค part นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ก็บ๊ายบาย อุ๊ย บ๊ายบาย บาย